สวัสดีครับท่านผู้ชมพัชระผู้เจริญภักดีลุงเอกบางหลงคนบางนอกครับ แล้วก็ น้องรักผม แหลมแม่โจ้ครับ คือที่ผมเชิญน้องแหลมมาด้วยนี่ก็เมื่อวานนี้ พี่พร ก็มาเยี่ยมผมที่นี่นะฮะพี่พรมาเยี่ยมผมที่นี่แล้วก็ ผมก็ไปที่ วัดเทพศิรินทร์ครับไปนมัสการ เจ้าคุณนอแล้วก็ได้เจอกับท่าน เจ้าวาดวัดบางคลานท่านมาฉันเพลที่นั่น ซึ่งวันก่อนเนี่ยผมไปที่มจรเคยไปมจรพิจิตร
เป็นมหาลัยสงฆ์
ครับเป็นมหาลัยสงฆ์ครับ แต่ที่ว่าผม ชวนทิดแหลมของผมมาด้วยก็คือว่าคงจำได้วันที่ลุงตู่ไป บึงนารางนะ
ครับใช่
ครับ
31 มีนา
ครับคือ31 มีนาปีนี้นะ
30 มีนา30 มีนา
30 มีนาปีนี้ผมก็ทราบจากพี่น้องโพทะเล พี่น้องโพประทับช้างก็เล่าให้ฟังว่า เอ๊ะทำไมพิจิตรอำนาจรัฐเจือจาง มีหลายเรื่องทั้งเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราเรื่องปล่อยทอง และก็เรื่องชายชุดดำมาเฟียเหนือกฎหมายครับแต่วันนี้ยังไม่พูดนะครับวันนี้มาสวัสดี แล้วผมกับพี่แหลมเสร็จแล้วเนี่ย ขณะนี้ เป็นเช้าวันอังคารที่15นะครับพอผมพูดเสร็จเนี่ย ผมก็จะเดินทางไปที่111 114ตัวสำนักปลัดนะครับเดี๋ยวเราไปสำนักปลัดด้วยกันครับที่แหลม
ครับพี่ครับ
เชิญ ไปสำนักปลัดคือน้องมาจากโพทะเล ซึ่งผมเองลงพื้นที่มาทั้งหมด ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะที่ลุงตู่ลงบึงนาราง
30 มีนา
ตั้งแต่30 มีนานะครับผมไม่ได้ ไปอยู่ข้างหนึ่งข้างใดแต่เป็นกลางเพราะว่าที่ผมกราบเรียนมาแล้วว่าผมเป็นเด็กวัดแล้วก็สองผมเป็น เคยเป็นเลขาเป็นที่ปรึกษาท่านประธานกรรมการศาสนาแล้วก็เป็นลูกศิษย์วัดครับอันนี้น้องเขา อยู่หมู่ไหนนะน้องหมู่ไหน
ผมเป็นคนตำบลบ้านน้อยหมู่3ครับ
หมู่3 ครับ
เขตติดต่อบางคลานเลยห่างจากวัดประมาณ2
เขตติดต่อบาง
กิโล3 กิโลครับ
2 กิโลเลยนะ ได้แล้วก็วันนั้นอยู่ที่วัด
ผมกำลังจะเข้าไปทำงานครับ ทำงานที่วัด
อ๋อทำตำแหน่งอะไรทำมาที่วัด
ผมจำหน่ายวัตถุมงคลครับ
อ๋อ ของมูลนิธิ
ของวัด
ของวัดครับ
ของวัดเอามีสองอย่างของวัดกับของมูลนิธิ
ครับผม ก็ ประมาณ8:30ครับ
8 โมง
8 โมง
8:30
ไม่ถึงครึ่งอะประมาณ8:05
ที่ตอนที่ผมเข้าไปอะครับที่ผมโดนทำร้ายร่างกาย
ที่เหตุมันเกิดอะ เริ่มเกิดอะ8:05
อ๋อ ใช่ครับ
ครับ
แต่ที่ผมโดนทำร้ายร่างกายประมาณ8 โมงกว่าๆใช่มีกลุ่มชาวบ้านและกลุ่มพวกชายชุดดำอะครับปิดวัด
อืม
แล้วคราวเนี้ยพี่ผมก็ขี่รถนำหน้าผมมาก่อนเขาก็เข้าไปในวัดครับ แล้วก็มีชาวบ้านและกลุ่มชายชุดดำล้อมเขาอยู่ผมก็ ลงจากรถยนต์ผมเพื่อลงไปดูพี่ผม
เชิญพูดไปเรื่อยๆเลย
ครับผมแล้วก็ คราวเนี้ยเหมือนมี ชายชุดดำครับ
ครับ
เข้ามาถามพี่ผมว่ามึงเป็นใคร พี่ผมบอกเป็นไวยาวัจกรแล้วคราวนี้เขาก็ทำร้ายร่างกายพี่ผมเลย
ครับ
ใช่แล้วคราวนี้ก็ลุมเลยครับ10 กว่าคนทั้งพี่ผมทั้งตัวผมโดนพวกชายชุดดำและพวกกลุ่มชาวบ้านบางคน
พี่เครื่องนั้นแบตหมดนะฮะใช้เครื่องนี้นะครับท่านผู้การ
ทำร้ายร่างกาย
ครับเดี๋ยวอยู่ห้องประชุมหลังด้านหลังเลยขอพอครับ เชิญต่อไปนะ
จนพี่ผมล้มลงไปครับล้มสลบลงไปเลยนะ
ครับ
คราวนี้แล้วคราวนี้เขาถึงเริ่ม แยกกัน
ครับครับ
ผมก็พยายามแล้วพอเราอย่างผมก็พยายามจะเอาพี่ผมอะไปโรงพยาบาลก่อน
ครับ
เขาก็ไม่ยอมให้ออก
จะได้ไปโรงพยาบาลไหม
ได้ไปครับแต่ต้องให้สายตรวจนะครับพาขี่รถออกอะ
ไปโรงพยาบาลไหน
ไปโรงพยาบาล บางมุนาครับ
ที่ถามนี่ไม่ได้ผมจะได้ไปตามดูประวัติ บางมุนาถูกไหมวันที่นั้นมันจะชัดเจนเลยโอเคครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ เนี่ยผมพา ชาวบ้านตาดำๆซึ่งไม่มีที่พึ่งไม่มีบิ๊กสีกากีสองดาวมงกุฎครอบช่อชัยพฤกษ์บางคนนะฮะ ไม่มีเปรตที่ผมเรียกว่าเปรตเพราะว่าตัวสั้นแต่ขายาวที่ผมบอกอะขาซ้ายบึงสามัคคี ขาขวาบางคานมันก็ไม่ใช่คนนะครับท่านเพราะว่าแต่คนธรรมดาจะทางขาสองจังหวัดสองตำบลสองอำเภอเป็นไปไม่ได้นะอาจารย์พร ใช่ไหมครับไอ้คนที่ขายาวตัวเตี้ยแล้วขายาวนี่ต้องเป็น เปรตนะครับเปรตซึ่งภาษาพระเขาเรียกมนุษย์สเปโตครับท่านผู้ชมครับ พระพุทธเจ้าบอกว่ามโนปุพังขมาธรรมามโนเมเศรษฐามโนมายา ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานนะครับวันนี้เนี่ยผม พาได้ครับพาพี่น้อง บางคานทั้งหมดเลยนะฮะพาพี่น้องพาอาจารย์พาพี่พร พาทุกคนเลยนะฮะซึ่งเนี่ยทุกๆคนเนี่ยอย่าง ทิดแหลมเนี่ยเขาไปรับลุงตู่ ที่บึงนารางนะฮะแล้วเรื่องราวเนี่ย ผม ไม่ได้ใช้เวลา วันเดียวนะครับใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะฮะตั้งแต่วันที่พี่น้องไปรับลุงตู่ที่บึงนาราง ผมเข้าไปศึกษาข้อมูลจาก คณะสงฆ์ทุกระดับนะฮะตั้งแต่จังหวัด อำเภอตำบลจนกระทั่งระดับสูงนะฮะ ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นภาพที่ ผู้แทนท่านนายกรัฐมนตรี และผู้แทน ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี รับเรื่องราวร้องทุกข์และสอบถามข้อมูลในเบื้องต้นนะครับกับพี่น้องชาว โพธิ์ทะเลกับรักษาการ ไวยาวัจกรและผู้เสียหาย และพยานประจักษ์พยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ตามที่เคยได้นำเสนอท่านผู้ชมมาโดยตลอดว่าการปกครองของคณะสงฆ์ไทยนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับมหาเถรสมาคม มีสมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตร เป็นประธานมหาเถรสมาคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กิจของสงฆ์เนี่ยฆราวาสจะไปก้าวล่วงไม่ได้นะฮะ การปกครองคณะสงฆ์ก็แบ่งเป็นท่านเจ้าวาด ท่านเจ้าคณะตำบลท่านเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะภาคเจ้าคณะหนนะครับแล้วก็มาถึง มหาเถรสมาคมเลยนะครับ ทีนี้ ตามที่วันนี้ประชาชนก็มากราบเรียนนายกว่า เจ้าวาดรูปนี้แต่งตั้งถูกต้อง ตาม หนังสือแต่งตั้งเจ้าวาดที่ผมได้พูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ย ผู้อำนวยการสำนักต่างๆสำนักรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้ มากราบเรียนชี้แจงข้อมูลในเบื้องต้นว่า ท่านเจ้าวาดได้รับการแต่งตั้งเสร็จท่านออกมารับกิจนิมนต์ หลังจากนั้นก็ เข้าวัดไม่ได้เพราะมนุษย์สเปโตนะฮะ หนึ่ง ศรีกี บางคน สองดาวมงกุฎครอบมีช่อชัยพฤกษ์รองรับ เป็นใครไม่ทราบนะครับแต่เชื่อว่า ฝ่ายความมั่นคงอันได้แก่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ตำรวจแห่งชาติสันติบาลคงจะสืบทราบเรื่องนี้นะฮะ สองมนุษย์สเปโต ครับขาข้างซ้ายเนี่ยอยู่บึงสามัคคีขาข้างขวา ไปอยู่โพทะเลก็เป็นมนุษย์ประหลาดนะฮะจะต้อง ศึกษาวิจัยมนุษย์พันธุ์ใหม่นะครับ แต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการคืออำนาจรัฐที่เจือจางที่บางคลานที่โพทะเลต้องกลับมาก่อนนะฮะ ท่านผู้กำกับโพทะเลต้องลงไปดูนะครับ ท่านนายอำเภอโพทะเลต้องทำวัดให้เป็นวัดนะฮะไม่ใช่ที่อยู่ของ คนทั่วไปนะฮะหากคนทั่วไปอยากจะเป็นเจ้าวาดก็ต้องไปบวชนะฮะ บวชเสร็จก็มีอายุพรรษาศึกษาธรรมวินัย จนเป็นไปตามที่พรบคณะสงฆ์ กำหนดไว้ครับ แล้วเรื่องนี้ พี่น้องโพทะเลก็ได้กราบเรียนนายกตู่ว่า ขอให้ ตำรวจอส.ในอำเภอ พาท่านเจ้าวาดเข้าวัดนะฮะแล้วก็ทำความสะอาดกวาดวัดไม่ให้มีมาเฟียเข้ามาอยู่ในวัด สอง กรณีที่มีการ ฟ้องต่อศาลและศาลพิพากษาแล้ว ก็ขอให้หน่วยงานบ้านเมือง ดำเนินการ ให้เป็นไปตาม คำพิพากษาครับ สิ่งที่ชาวบางคลานเข้ามาวันนี้เขาต้องการเพียงแค่ว่า ให้ประเทศไทย เป็นนิติรัฐและมากราบเรียน ท่านนายกรัฐมนตรีให้เติมเต็ม อำนาจรัฐที่เจือจางที่บางคลานครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ